ถามอินหรือยังยังไม่อินบางทีเดินเข้าไปดูข้างโบสถ์โบสถ์ที่ไหนเขาก็มีแต่ช่อผ้าใบละกาแต่โบสถ์ที่นี่ไม่มีตอนหลังเขาลือว่าเอ๊ะวัดธรรมกายนี่โบสถ์ไม่ใช่โบสถ์พุทธนี่พระพุทธรูปก็ไม่เหมือนที่อื่นไอเราเองก็ยังไม่เคยเข้าใจแต่ตอนหลังเขาที่เขาลือกันว่าวัดเนี่ยสงสัยหลวงพ่อจะเอาขายให้ชาวคริสต์หรืออะไรต่ออะไรไอเราเองก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ยังไม่ได้ปักใจอะไรหรอก ยังไม่เข้าวัดท่านธนุก็มาชวนทำบุญอยู่เรื่อยๆสภาจากตอกเสาเข็มเจดีย์หลองพระ10 องค์ก็ฝากท่านธนุแหละแล้วมันก็ไปลืมเรื่องที่ว่าเอ๊ะเราไปเห็นโบสถ์รูปพระธรรมกายเราก็ไม่ได้ไปนึกอะไรตรงนั้นเพราะเราก็ไม่ได้ฝังใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องดูกันไปก่อนแต่ว่าวันสลายร่างคุณยายผมสองคนได้ไปเห็นงานนี้อลังการมากๆเลยประทับใจ ลูกหลานเราก็พาไปวัดทุกอาทิตย์แหละมีอยู่วันอาทิตย์หนึ่งกลับมาแล้วแม่ครัวไม่อยู่ก็พาไปกินที่ภัตตาคารพอไป 3-4 พี่น้องเขาก็เล่นไอ้เราก็สู่รายการอาหารไปสั่งไปสุดท้ายก็บอกหนูเอ้ยเอาเบียร์มาขวดนึงเราก็นั่งรอเด็กเขาเอาเบียร์มาเสิร์ฟที่ไหนได้พระเชงตอนนั้น6 ขวบเดินมาสะกิดเอวเนี่ยกงกงอะไรครับกินเหล้าผิดศีลห้าโอ้โหเรานี่กึกเลยอ่ะพูดให้ถูกนะตอนนั้นพระเชงเด็ก6 ขวบตอบผมยังไงรู้ไหมเขาบอกผิดศีลห้าหลวงพ่อบอกว่ากินเหล้าสูบบุหรี่ตกนรกขุมห้านะกง ตรงใจเป๊ะเลยเบียร์ขวดนั้นไม่กินเลยหนูคิดตังค์คิดไปไม่ต้องเอามาเลิกหักดิบตังวันนั้นเลยพอเลิกเหล้าเลิกบุหรี่แล้วรอกว่าเก่าอีก สมัยก่อนหลวงพ่อเคยพูดแหมหลวงพ่อเงินเราก็หามาไม่ได้โกงใครเลยเราก็นึกว่าดื่มแล้วมันแก้หายเหนื่อยที่ออกไปต่างประเทศอย่างเงี้ยกินเหลือจากโน่นเอากลับมาเนี่ย6 คนคนละขวดตอนเลิกเหล้าเนี่ยยังเหลือ 40-50 ลิตรพระเชงก็ยังบอกเลยอากงเอาไว้ทำไมอ่ะไปทุบทิ้งเหอะก็เคยเอาไปทุบทิ้งเหมือนกันนะเด็กเราพาไปวัดเนี่ยเขาได้ยินคำที่หลวงพ่อสอนเขาก็จำได้แม่น แล้วตอนหลังท่านธนุมาชวนบวชเราเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจที่ไหนมันก็น่าจะเหมือนกันเนาะว่าบวชแล้วทำอะไรเช้าบิณฑบาตกลับมาฉันสายเอ็นเพนนอนบ่ายพักผ่อนตกเย็นดูมวยตู้ไปนึกเอาว่ามันก็น่าจะเหมือนกันโอ้ยหนุ่มๆยังไม่ได้คิดบวชเลยจะมาบวชแล้วตอนแก่ อายุ70 ปีนั้นบวชบูชาธรรมคุณยาย99 ปีว่าเข้าไปบวชแล้วโอ้มันไม่ใช่อย่างที่เราเคยเห็นมานะบวชที่ไหนบวชเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือหลังจากเราบวชแล้วมีครูบาอาจารย์สอนมีพระพี่เลี้ยงดูแลตรงนี้สำคัญบวชแล้วก็ได้เข้าใจคำสอนที่หลวงพ่อสอนคุณยายสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราได้เอามาปฏิบัติ คำสอนคุณยายหลวงพ่อโดยเฉพาะอยู่จีไฟของหลวงพ่อทัตตะสิ่งที่เราทำเนี่ยห้องน้ำสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยคนแขกเหรื่อที่มาเขาก็ชมจนกระทั่งลูกน้องที่เขาเป็นคนทำเขาขนลุกนะที่ป๋าสอนเขาเนี่ยเขาได้ยินจากหูเขาเองเลยว่ามีคนชมโรงงานนี้สะอาดเรียบร้อยพนักงานทุกคนเขาทำที่เราได้เขาก็ไปสอนลูกสอนหลานเขาได้ไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครรังเกียจ เทเหล้าเผาบุหรี่ก็เอาพนักงานมาช่วยกันส่วนใหญ่เลิกได้นะในโรงงานจะไม่ให้สูบบุหรี่เลยเพราะว่าโรงงานเรามีแต่กระดาษมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเวลาเราจัดงานอย่างสมัยก่อนเราไม่เลี้ยงเหล้าเขาจะพกเข้ามาตอนหลังนี่ก็ไม่พกบางทีในนี้จัดงานอยู่เขาไปกินข้างนอกโรงงานก็ไม่ให้ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ได้พอสมควรตัวผมเองผมก็เลิกทั้งเหล้าเลิกทั้งบุหรี่แล้วเราก็ไม่ได้ไปแตะต้องมันเลยเราต้องเป็นต้นบุญต้นแบบให้พวกเขาถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนฝูงมาชวนเราก็ไม่แตะต้องสุขภาพเราเองก็ดี เราก็เลี้ยงพระที่วัดเราก็ถวายเป็นประจำทุกเดือนที่โรงงานเรานี่ก็จัดเลี้ยงพระเช้าทุกวันจันทร์ต้นเดือนไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีช่วงวันเกิดเลี้ยงพระครั้งละ 150 ถึง 160 รูปเป็นประจำเราก็เชื่อว่าบุญเนี้ยส่งผลให้เรามีงานทำอยู่ตลอดก่อนหน้านี้แล้วกันปัจจุบันเนี้ยเราก็ไม่เคยขาดงานช่วงนี้โควิดมานี่เรายังมี OT ให้ลูกน้องทำยอดขายก็ไม่ได้ตกพนักงานมีงานทำทุกคนไม่ต้องไปเดือดร้อนรัฐบาลเราก็ยังเลี้ยงข้าวกลางวันให้เขาด้วย บุญมีจริงกุศลมีจริงเราใช้บุญเก่าไปบุญใหม่เราไม่เติมมันหมดบุญมันก็จนเหมือนกันเราโตมาถึงป่านนี้เราก็เห็นว่าคนที่เกิดมาจนก็มีรวยตอนหลังมีไหมมีคนที่เกิดมาแล้วรวยจนไปมีไหมมีเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เราสอนว่าเบื้องหลังความสำเร็จมันอยู่ที่บุญ